ช่วงนี้นะครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับคุณมูฮัมมัดวาฟี มะดากากุลนะครับผู้สื่อข่าวของเราในประเด็นเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมนะครับของงานอะฮลันเราะมฎอนนะครับตอนนี้คุณมูฮัมมัดวาฟีอยู่ในสายกับเราแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
มุสลามเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมคุณมูฮัมมัดวาฟีฮะการเตรียมความพร้อมเรื่องของงานอะฮลันเราะมฎอนในขณะนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเตรียมพร้อมไปอย่างมาก คาดว่า 70-80% ครับ เนื่องจากว่าอีก 20% เนี่ยน่าจะในส่วนของการไปลงพื้นที่จริงในปลายเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ครับผมในส่วนของงานในครั้งนี้ฮะที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ในปลายเดือนนี้เนี่ยมีไฮไลท์หรือว่ามีอะไรที่น่าติดตามบ้างครับ
ครับ จะมีต้นๆที่สำคัญที่จะให้พี่น้องไม่พลาดนะครับก็เป็นในส่วนของไฮไลท์ที่จะมี teaser นะฮะ ในส่วนของภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องที่2ของสถานีโทรทัศน์ White Channel ภายในงานด้วย ซึ่งจะมีทีมงานหรือนักแสดงที่มีส่วนเกี่ยวข้องในภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องที่2เนี่ย มีการพูดคุยภายในงานด้วยครับเพื่อที่จะมีตัวอย่างหรือว่าเบื้องหลังในการถ่ายทำที่ผ่านมามาให้พี่น้องเตรียมตัวเพื่อที่จะรับชมต่อไปครับ
ครับผมงานของเราที่จะจัดขึ้นนี้เริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เริ่มตั้งแต่อินชาอัลลอฮ์ครับ 10 โมงถึงเที่ยงคืนในวันที่ 28 พฤษภาคม 2559 นี้ครับ ที่ชั้น 5 เซ็นทรัลเฟสติวัลสาขาหาดใหญ่ครับ
ครับผมทีนี้ทางด้านของสาขานราธิวาสฮะโดยเฉพาะคณาจารย์ภาคภาษามลายูเนี่ยมีการเข้าร่วมงานในครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็จะมีคณาจารย์ดร.อนิส พัฒนาปิชาวงศ์ ดร.อุสมายูนุส ซึ่งจะเป็นในหนึ่งของวิทยากรสำคัญในงานอะฮลันรอมฎอนนี้ด้วยครับเนื่องจากที่ผ่านมาวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับคณาจารย์หรือวิทยากรภาคประจำของรายการมาลายูนะครับได้เตรียมความพร้อมประชุมในส่วนของที่จะลงพื้นที่ในงานนี้ด้วยครับ
ครับผมทีนี้ฮะเรื่องของเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงแน่นอนว่าจะมีการปรับผังรายการใหม่ทางด้านของคณาจารย์ที่อยู่ทางภาคภาษามลายูเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมหรือมีการปรับตัวอย่างไรบ้างครับ
ครับทางสถานีโทรทัศน์ White Channel ได้มีนโยบายเพื่อที่จะปรับผังออกอากาศรายการต่างๆของภาคมาลายูด้วย ในส่วนของคณาจารย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเตรียมพร้อมเนื่องจากอย่างที่บอกครับวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้มีการประชุมเพื่ออยากให้พิธีกรต่างๆเนี่ยมีการปรับตัวที่จะมี เนื้อหาในการ ออกอากาศรายการสดเพื่อที่ให้พี่น้องได้รับความรู้มากที่สุด เป็นในรูปแบบการปรับ ผังยุคลุคใหม่นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยสามารถติดตาม ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ช่วงเวลาของเดือนรอมฎอนนี้ด้วยครับ
ครับผมสุดท้ายนี้ฮะอยากให้คุณมูฮัมมัดวาฟีช่วยเชิญชวนพี่น้องนะครับไปร่วมงานของเราสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้สักเล็กน้อยครับ
ครับอินชา อัลลอฮ์ครับอยากให้พี่น้องประชาชนทั่วสารทิศเลยครับหากว่าสะดวกเข้าร่วมงานอะฮลันรอมฎอนที่ หาดใหญ่ฮอชั้น 5 หรือฮอเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับภายในงานจะมี teaser หรือว่าตัวอย่างหนังภาพยนตร์เรื่องที่2เรื่องที่ฮาลาลนะครับของ White Channel ตามด้วยมีละครเวทีก่อนจบด้วย
ครับ
เป็นจากละคร จากทีมงานไวท์ดราม่านะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อธีมต่างๆ ที่สอดคล้องกับเดือนเราะมฎอนแน่นอนครับจะได้รับความรู้ภายในงานครับยังคงมีร้านค้ามากมายที่จะให้พี่น้องเข้าร่วม ช้อปปิ้งพาครอบครัวไปเที่ยวไปแวะไปหาความรู้ได้อินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับผมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะฮะโอกาสหน้าคงจะได้มีการสอบถามเกี่ยวกับความคืบหน้ากันอีกครั้งนะครับยะซากัลลอฮ์คอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์